สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับเมาเล่าตอนต่อไปครับเป็นไง location รอบนี้ แปลกตาไหมข้างหลังที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือ ด้านข้างหรือว่าด้านหลังของถ้ำสีฟ้า ถ้ำสีฟ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ แล้วบางคนอาจจะเคยมาด้วยซ้ำบางคนอาจจะรู้จักแต่ว่า มัน อาจจะไม่มีใครเคยเห็นด้านอื่นๆนะอันนี้คือด้านข้างหรือด้านหลังที่ผมเดินมาเองนะครับซึ่งมันอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้จะเห็นว่าเป็นต้นมันสำปะหลังนะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังที่ชาวไร่ชาวสวนเขาปลูกไว้ด้านข้างแต่ว่าผมไม่ได้มาเหยียบย่ำนะ ผมมาเดินระหว่างช่องกลางระหว่างต้นนะครับระหว่างแปลงนะ แล้วก็ผมก็เอาเก้าอี้สนามนะครับมาตั้งแล้วก็ มาหา location ถ่ายซึ่งอาจจะมีการ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยเดี๋ยวผมหลบไอ้แสงข้างบนเป็นแสงอาทิตย์ย้อนแสงนิดนึง อาจจะต่ำหน่อยเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะแสบตานะครับ คือประเด็นนี้จะมาพูดถึง ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าผมอัดไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ อัดไปแล้วคลิปหนึ่งมันเป็นคลิปในส่วนของ เกม JRPG Turn-Based มัน เป็นยังไงหมายถึงว่าทำไมเด็กหนวดมันชอบอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงลมเข้าหรือเปล่าเพราะว่าผมลืมติดไอ้ตัวลูกหนูกันลมตัวใส่ไปที่ตัวไมค์นะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะมีลมเข้าหรือเปล่าถ้ามีลมเข้าแล้วใช้การไม่ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะลบทิ้งไป ค่อยหาเวลาอัดใหม่แต่เสียดายมากผมอัดนานมาก20นาทีแต่ถ้าสมมติว่ามันพอได้มีลมเข้าบ้างนิดหน่อยอะไรพอฟังรู้เรื่องก็อาจจะยังอัปโหลดใช้งานอยู่แต่ว่าต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยเนาะมันอาจจะรำคาญหูนิดนึงแต่จะพยายามดูก่อนเช็คก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ผล คลิปนี้ก็เป็นคลิปถัดไปที่ผมมาอัดซึ่งเปลี่ยน location แล้วใส่เจ้าลูกหนูกันลมแล้ว น่าจะดีขึ้นนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ โดยมี background เป็นถ้ำสีฟ้าเนี่ย ก็คือ จะมา พูดถึง ประเด็นที่ว่าเกมแพงนะครับ เกมแพงจะเอายังไงต่อนะ เกมแพงเราจะเอายังไงต่อ จริงๆอยากจะให้เห็นข้างบนด้วยอะ <laughs> แต่มันจะย้อนแสงหน่อยเนี่ย ผมจะปิดยังไงดีอย่างนี้แล้วกันนะ เอาหน้าผมออกไปหน่อยหนึ่งนะจะให้เห็นธรรมชาติมากกว่า คือ เกมเดี๋ยวนี้มันแพงเนาะพูดตรงๆนะทุกแพลตฟอร์มนะครับ ผมก็จะบอกว่าเกมแพงเนี่ย เราจะต้องทำยังไงดี ผมมองอยู่ 2-3 หนทางนะครับ หนทางแรกก็คือ เราจะต้องปรับตัวครับ ปรับตัวในที่นี้มันมีหลายด้านมากเช่นหารายได้เพิ่มเติม ก็คือหาเงินมาซื้อ ยอมจ่ายยอมเสีย มันขึ้นแล้วก็ไปหาเงินมาจ่ายเสียตามระบบทุนนิยมของโลกใบนี้ นะครับอันนี้คือการปรับตัวแรก การปรับตัวที่2ก็คือ การปรับตัวที่2พยายามหามุมมุมนี้ก็ได้เนาะ มุมนี้ก็โอเค การปรับตัวที่2ก็คือ เป็นการ เมื่อกี้คือหาเงินเพิ่มใช่ไหมปรับตัวที่2ก็คือ หาช่องทาง ที่จะเล่นเพิ่มเติม ก็คือลงทุน ในระยะยาวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนนี้คุณมี PlayStation อย่างเดียวใช่ป่ะ แล้วคุณมองว่าเฮ้ยเกม PlayStation แพงเกมแล้วประมาณ 2,000 2,000 กว่า 4 เกมก็ 10,000 อะไรเงี้ย คุณอาจจะลงทุนอัพคอมไหม อัพคอมและเกมในคอมถูกกว่าในระยะยาวคุณก็จะประหยัด หรือ อัพคอมแล้วก็คุณก็จะสามารถเล่นเกมเหล่านี้ใน Game Pass ได้ มันก็จะประหยัดกว่าใน Game Pass ถ้าเกิดว่าบางเกมมันเรารู้ว่ามันอาจจะลง Game Pass หรืออะไรนะครับ หรือเป็นการปรับตัวหรือว่าปรับตัวไปลงทุน Xbox ไหมอย่างผมเนี่ย ผมปรับตัวไปลงทุนซื้อ Xbox เพราะว่า จะให้ผมไปเล่นบน Game Pass อ่ะมันก็ต้องไปนั่งคำนึงถึงสเปคคอมต้องอัปเกรดเรื่อยๆแล้วก็ คอมเล่นได้ไม่ได้ยังไงเป็นปัญหายังไงผมก็แก้ปัญหาไม่เป็นไงปวดหัว ในคอนโซล ใน Xbox เนี่ยเล่นได้ชัวร์ผมก็ลงทุนซื้อ Xbox ผ่อนไปกัดฟันหน่อย สมมุติว่าลงทุน Xbox 10,000 สมมุตินะ ก็เล่น Game Pass ไปสัก4เกมก็ถือว่าได้ค่าเครื่องแล้วไงนอกนั้นก็คือคุ้มในระยะยาวแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย เป็นการลงทุนปรับตัวลงทุนเพื่อระยะยาวอันนั้นคือการแก้ปัญหา แรกนะครับก็คือปรับตัวหารายได้หรือปรับตัวลงทุนระยะยาว นะครับการแก้ปัญหาแบบที่2คือนอกจากปรับตัวแล้วเนี่ย คือการ ลดซื้อ อันนี้พูดจริงๆไม่ใช่ประชดนะ ลดซื้อก็มันแพงอะแทนที่ปีหนึ่งเราจะซื้อได้5เกมสมมติ อาจจะเอาเฉพาะเกมที่ชอบจริงๆจะจัด 2-3 เกม และเกมที่เหลือก็รอมันลดราคาหรือกลายเป็น ยูทูบเบอร์อะไรนะ เกมเมอร์ YouTube เป็น ไปดูคนอื่นเล่นแทน อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวผมเองก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันผมก็จะเลือกเฉพาะเกมที่ผมอยากเล่นจริงๆเท่านั้น ที่เหลือคือไป เป็น เกมเมอร์ YouTube แทนไปดูคนอื่นเล่นเนี่ย หลายเกมผมตัดไม่เล่นจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมมันแพงขึ้นเรื่อยๆจริงๆคือมันไม่ได้เกมแพงนะปัจจุบันนะมันแพงมานานแล้วสำหรับผมนะสำหรับรายได้หรือสำหรับอะไรอย่างผมเนี่ยผมว่า 2,000 กว่าบาทกับสินค้าฟุ่มเฟือยแบบนี้มันแพงมานานแล้ว แล้วผมก็เริ่มที่จะตัดใจเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ตัดใจเพราะว่าผมมองว่าผมจะเอามาทำคอนเทนต์ ผมมองว่าจะมาทำคอนเทนต์แล้วก็เดี๋ยวมันก็ได้คืนนะแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่คุ้มอ่ะ รายได้หรือคนติดตามอะไรยอดวิวอะไรจากบางเกมที่แบบเกม Day One เลยนะ ผมไม่ได้อยากจะซื้ออยากจะเล่นแล้วนะแต่ว่าตัดใจซื้อเพื่อมาทำคอนเทนต์ สุดท้ายแล้วก็ไม่คุ้มครับยอดวิวยอดคนติดตามยอดอะไรมันก็ไม่ได้ มากขนาดนั้นจากการลงทุนซื้อเกม Day One หลังๆมาผมก็เลยเริ่มตัดละ มันจะ Day One มันจะอะไรช่างมันเกมมันจะใหม่มันจะอะไรคนถามหายังไงก็ถ้าเรามองว่าเราจะตัดก็ตัด ก็ไม่เล่นเลยนะครับหลายเกมบางคนก็มาถามว่าทำไมไม่เล่นก็คือเหตุผลเหล่านี้นะมันไม่คุ้มเลยเนี่ยตัดออกไป แล้วก็ซื้อที่เราต้องการเล่นจริงๆอย่าตามกระแสทนให้ได้ พอกระแสมันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทนให้ได้ถ้าเราไม่จะเล่นจริงๆก็ไม่ต้องเล่นผมยกตัวอย่างที่ผมไม่เล่นตอนที่กระแสแรงมาก Stellar Blade ผมไม่เล่นทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยครับ มันก็ต้องทนให้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่า อย่าง Assassin's Creed ล่าสุด ก็คนที่เป็นยูทูบเบอร์ก็เล่นกันเพราะว่าเอากระแสที่คนแบบรอดูว่ามันตกลงมันดีไม่ดีมัน work ไม่ work อะไรเงี้ยเขาก็เอามาทำคอนเทนต์ผมก็ตัดจากประสบการณ์คือผมไม่สามารถ เกาะกระแสแล้วก็ได้ประโยชน์ขนาดนั้นผมก็ตัดออกไปอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการตัด คืออย่างนี้นะครับก็ตัดออกไป1หารายได้เพิ่มนะครับแล้วก็ปรับตัว2คือตัด แล้ว เลือกที่อยากเล่นจริงๆนะครับ3นะ สุดท้ายแล้ว เอาเวลาไปทำอย่างอื่น อันนี้พูดจริงๆ คือนอกจากว่าเราไป เลือกซื้อเกมที่ เราอยากเล่นจริงๆแล้วใช่ป่ะ และเกมที่เราไม่เล่นมันก็จะถูก เขาเรียกอะไรช้อยจะถูกตัดออกไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ฟุ้งซ่านอ่ะเราไม่ได้เล่นเกมนั้นไม่ได้เล่นเกมนี้เรา จริงๆเราก็อยากนะหรืออะไรนะดังนั้นอย่าไปอยู่เฉยครับ ในเมื่อเราตัดช้อยไปแล้วเนี่ยเราไปทำอย่างอื่นครับ ชีวิตมีอะไรให้ทำเยอะแยะครับคุณไปออกกำลังกายไปทำงานเพิ่มไปอยู่กับครอบครัว ไปเที่ยวหรือผมก็มานั่งทำคลิปนอกสถานที่อะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนเพิ่มแต่คุณไปลงแรงหรือว่าไปโฟกัสทำสมาธิด้านอื่นๆ ไปเรียนอะไรที่เราอยากจะรู้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมคือโลกนี้มันมีอะไรมากมายกว่ามานั่งไล่เล่นเกมทุกเกมบนโลกคุณเล่นเกมทุกเกมบนโลกไม่ได้อยู่แล้วไม่ไหวอยู่แล้วเวลาของคุณไม่พออยู่แล้ว เอา พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เกมมันแพงนะใช่ไหมกูก็ไปทำอย่างอื่นเนี่ยเข้าใจป่ะ ก็ นอกจาก เลือกเกมที่เราอยากเล่นจริงๆเราถึงจะเลือก อย่างพิจารณาแล้วว่าเวลาอันมีค่าของเราเงินอันมีค่าของเราเนี่ยจะใช้กับเกมนี้สิ่งนี้นะ ไป นะ อันนั้น3ตัวเลือกแล้วนะ3แนวทางแล้วนะแนวทางที่4ครับ ชิมก่อน แนวทางที่ 4 ชิมก่อนหมายความว่า ในเมื่อมันแพงแล้วเนี่ย ชิมก่อนคำว่าชิมก่อนคือ ไปเล่น demo หลายๆเกมโดยเฉพาะเกมใหญ่เนี่ยก่อนที่เกมมันจะปล่อยออกมาเนี่ย พยายาม หาเวลาไปเล่น demo ก่อนครับ ซึ่ง การไปเล่น demo เนี่ยมันช่วยหลายๆอย่างนะหนึ่งคือเราได้รู้ว่าเกมมันสนุกจริงหรือเปล่า เรา ตามกระแสไปเองไหมเราอินกับมันไหมบางทีกระแสแรงแต่ไม่ใช่สเปคเราไม่ใช่แนวเรามันก็ไม่สนุกนะอันนั้นคือประเด็นแรกประเด็นที่2คือบางทีการอยากเล่นของเราอ่ะเราอาจจะสนุกแค่นิดเดียว บางทีเราสนุกแค่เล่น demo เราก็พอแล้วก็มีนะ เรา enjoy เฉพาะ demo อ่ะ demo มันอาจจะให้เล่นแค่ chapter แรกหรือว่า จะจำกัดเป็นชั่วโมง แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเราหรือเปล่าในการที่จะได้ลองเกมนี้แล้วก็เราก็ไม่ต้องลองเกมเต็มด้วย ก็มีนะหลายๆเกมผมลอง demo แล้วผมก็รู้สึกว่าก็พอแค่นั้นก็มีไอตัวเกมเต็มเอาไว้เล่นตอนลดราคาหรือมีโอกาสว่างๆไม่ต้อง day one ก็มีเพราะว่าเราได้ลอง demo แล้วอ๋อ เหมือนเราชิมอาหารสมมติว่ามันมีอาหารจานหนึ่งมาเนี่ยเราไม่รู้รสชาติมันเราก็เดาไม่ออกว่าเราอยากจะกินหมดจานหรือเปล่าแต่พอเราได้ลองชิมตัวอย่างของอาหารนั้นสักคำสองคำ สามคำ เราก็รู้แล้วว่าเอ้ย รู้รสชาติแล้ว ก็เอาไว้ก่อนก็ได้เราว่างๆเราอยากกินค่อยมากินตอนที่มันลดราคาตอนที่มันแบบ ไม่ได้ราคาสูงขนาดนี้ก็ได้ไหม นะครับ อันนั้นคือแนวทางที่4คือลอง demo เนี่ยลองอ่านรีวิวดูอะไรต่างๆทำการบ้านให้ดีดูแล้วลอง demo แล้วก็ ลองพิจารณาดูว่าจะซื้อเกมเต็มหรือว่าพอแค่นั้นนะครับ และก็ แนวทางที่5นะครับ แนวทางที่5คือ ผมลืมเลย จริงๆผมคิดมาประมาณ5แนวทางนะผมลืมไปแล้วแนวทางที่5 <laughs> แนวทางที่4 demo แนวทางที่5อะไรอ่ะ ลืมไปแล้วนะครับ อ๋อแนวทางที่5คือรอ แนวทางที่5คือรอ คำว่ารอเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าเราดูรีวิวและกระแสก็แรง นะครับเราดู demo ลอง demo แล้วก็ชอบแต่กำลังไม่มีจริงๆเพราะมันแพงจริงๆรอหมายถึงว่ารอแป๊บเดียวมันไม่เหมือนกับการว่ารอมันลดราคานะรอแป๊บเดียวคือบางทีรอ1อาทิตย์2อาทิตย์รอซื้อมือ2สมมุติว่าแผ่นมันเป็นแผ่น Nintendo Switch มันเป็นแผ่น Play 4 Play 5อะไรเงี้ย มันจะมีคนประเภทเล่น Day 1อย่างผมใช่ แล้วก็ไอคนประเภทเล่น Day 1อย่างผมเนี่ย มันก็จะเล่นจบเร็วไงบางเกมก็ภายในไม่กี่วันแรกก็จบแล้วอะไรเงี้ย1อาทิตย์แรกก็จบแล้วคุณก็ไปสามารถประหยัดเงินได้ หลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันด้วยซ้ำ ในการซื้อมือสองมือสามมือสี่มือห้านะครับ เนี่ย รอแป๊บเดียวไม่ได้รอเป็นปีนะไม่เหมือนกับไอ้หมวดหมู่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ารอมันลดราคานะอันนั้นคืออาจจะรอเป็นปีเป็นเดือนอันนี้คือรอแป๊บเดียว รออาทิตย์นึงหรืออะไรแล้วคุณก็จะได้เกมที่มันเป็นมือสองเล่นได้เหมือนกัน เผลอๆคุณเล่นเสร็จคุณจบคุณขายทิ้งก็จะได้เท่าทุนด้วย นะครับได้เท่าทุนด้วยไม่ได้แบบเข้าเนื้ออะไรมากมายเนี่ย รอ แต่ว่าอาจจะได้ feeling ของ Day One น้อยลงอาจจะโดน spoil อะไรไปบ้างก็ว่ากันไปแต่ว่ารอ นะ ทีนี้ การรอเนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่อีกนิดนึงก็คือ คุณลองไปจับไตว่าไอ้หมอไหนที่มันชอบมาขายของในอาทิตย์แรกไอ้หมอไหนที่มัน Day One แทบทุกเกมอ่ะคุณไปดีลลับกับเขาเลย เหมือนผมเนี่ย รู้ว่าไอ้ MaoGaming มันทำคอนเทนต์ YouTube แล้วมันจะมักจะ Day One หลายๆเกมอ่ะคุณไปดีลลับกับเขาเลย นะครับ คุณไปดีลลับกับเขาหมายความว่าเฮ้ย ผูกปิ่นโตอ่ะ <laughs> ผูกปิ่นโตเป็นภาษาแบบ18บวกนะก็คือไปสร้างความสัมพันธ์ว่าถ้ามีเกมอะไร Day One อีกมาบอกผมก่อนนะครับก่อนที่จะไปขายกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะแถมค่าส่งให้หรือว่าอะไรให้ราคาดีนะครับ อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าไอ้คนที่มัน Day One อย่างผมเนี่ยยินดีเพราะว่ามันขี้เกียจไปโพสในกลุ่ม ไปโพสในกลุ่มเนี่ยมันจะต้องมานั่ง ขายเครดิตแบบเขาเรียกว่าพิสูจน์เครดิตความน่าเชื่อถือแล้วก็ ต้องมายืนยันตัวตนต้องมาแบบ มันหลายสิ่งอ่ะมานั่งคุย inbox กันเชื่อใจกันมั่งไม่เชื่อกันมั่ง เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผูกปิ่นโตกันเรียบร้อยปุ๊บคุณดีลกันจบ คุณดีลกันจบแล้วก็ต่อไปก็ระยะยาวก็คุณก็รู้แล้วว่าคุณมีเกมเล่นจากหมอนี่คุณถามล่วงหน้าเลย เกมเดือนนี้ที่ออก Day One ไหมครับถ้า Day One ผมรอนะครับให้ผมซื้อต่อเมื่อเล่นจบนะครับผมรอได้เนี่ยไปดีลเลย ถามล่วงหน้าแล้วก็ดีลกับเขายาวๆอ๋อมี เอ๊ะเมื่อกี้ผมแว็บเทคนิคที่6 <laughs> แต่ว่าเทคนิคที่5หรือว่า trick ที่5เนี่ย5อย่างเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับส่วน trick ที่6เมื่อกี้แว็บมา แว็บหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วนะ สรุปแล้วเนี่ย เกมแพง เอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าอรรถรสในการเล่น Day One ของเราอาจจะ ลดทอนลงไปบ้างแต่ว่าคุณก็ลองพิจารณาดูว่า ใน5แนวทางเนี้ยคุณจะโอเคแบบไหน นะฮะมันน่าจะ ชดเชยหรือว่า เอาตัวรอดได้ในโลกทุนนิยม ในโลกทุนนิยมปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่แค่วงการเกมนะทุกวงการคือคุณต้อง survivor <laughs> แม้กระทั่งการใช้ชีวิตจริงๆคุณก็ต้อง survivor เหมือนกัน ดังนั้นก็พยายามที่จะปรับตัว ถ้าใครที่เห็นแนวทางอื่นๆนอกจากนี้หรือว่าคิดว่า5แนวทางนี้คุณโอเคกับแนวทางไหนก็บอกด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์แชร์กันได้ แล้วก็อยากให้ผม talk เมาเล่าเรื่องอะไรก็อธิบายได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ สถานที่ location ไหนที่คุณถูกใจผมบอกผมด้วยวันหลังผมจะได้มาซ้ำ location นั้นเนี่ยอันนี้คือตัวถ้ำสีฟ้าที่ เที่ยว อย่างหนึ่งที่คุณมาแม่สอดนะครับผม โอเคประมาณนี้ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะเป็นกำลังใจได้ แล้วก็ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้มาคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ ไป